มาสรุปแล้วโค้งสุดท้ายขอบอกหน่อยครับวันนี้นะครับหวยลาวของดเดี๋ยวกลัวสับสนนะครับ หวยลาวให้ทางไลน์เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับนะถ้าท่านจะได้2ตัวเด่นของอาจารย์ก็หวยลาวนะครับ4กับ8นะ4กับ8ฟัน8ให้ตัวเดียวนะครับนะ4กับ8นะแต่ไม่ได้จับคู่ให้นะครับนะ <coughs> กลัวสับสนนะครับวันนี้นะ จะมาสรุปให้ข้างบนแล้วที่ตามสัญญานะครับสัญญาคือสัญญานะครับนะ ตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับหลักหน่วยว่าจะตรงไหม งวดนี้หลัก10 2สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้ก็ชนออกมาเป็นนี้ นะครับก็ บอกไปแล้วคือ6ตัวเดียวอันนี้ทวนอีกทีนะครับที่ท่านเข้ามาใหม่นะครับนะที่เข้ามาใหม่ก็ ขอทวนอีกทีครับตั้งแต่700มาแล้วครับนี่หลัก10ชนได้2ตัวตัวเดียวถูก2ตัว นะครับนะทวนให้ดูนะครับ8กับ0อันนี้ตัวออกนะครับ8ออก0ออก0 0 5กับ7ออก7 7 1กับ9ออก9 4 4กับ6ออก6 3 8ตัวเดียวโคโลออก8 7 2กับ4ออก2 7 8ตัวเดียวโคโลออก8 8 0ตัวเดียวโคโลก็0 9 5กับ7ออก5 2 9กับ1ก็ออก9 2 2กับ4ออก4 6 0กับ2ออก2 4 5ตัวเดียวโคโลก็ออก5 2 6ตัวเดียวโคโลออก6 5 5ตัวเดียวออก6 5 6 5แล้วออก5 6 5ตัวเดียวโคโลออก5 6งวดแล้ว2กับ4ออก4 6วันนี้6ตัวเดียวโคโลมันจะมาไหม อ้าวมันจะมาไหมนะจ๊ะนะจ๊ะตัวเดียวโคโลเลยหลัก10ตัวเดียวนะครับ2สูตรชนนะครับไม่ใช่สูตรเดียวตัวเดียวนะสูตรนี้ ท่านก็รู้ไปแล้วล่ะนะ2สูตรนี้ให้ไปแล้วนะครับนะแจกไปแล้วนะครับนะแจกไปแล้วนะครับ อ้าว วันนี้มาดูหลักหน่วย มาดูหลักหน่วยที่ท่านรอคอยมาทวนดูนะครับนะ มาทวนดูนะครับ นี่ หลัก10ก็ฟันให้เดียว6ตัวเดียวโคโลเลยนะครับก็มี6อะไรบ้างเพราะไอ้นี่มา2ตัวไง เพราะไอ้นี่มา3ตัวก็จับสุดหมดเลย6 1 6 0 6 3 6 6 6 7 6 8กาด69นี่69อยู่นี่69หายไปไหน นะครับทั้งหมดยิงไว้หมดเลยนะครับยิงถ้ากลัวก็กลับด้วยเผื่อมันพลิกล็อกกลายเป็นหลักหน่วยเป็นได้นะครับเพราะว่ามันตายหน่วยมา2ครั้งแล้วมันก็มีสิทธิ์กลับได้นะไม่ใช่ว่าไม่เตือนนะครับกลับได้นะครับนะไว้เอาอะไรแน่นอนบางทีคน สลับยืนสลับหลักกันก็ไปแล้วหลักนะครับนะเนี่ยนะครับเอาเด่นๆแน่ๆก็คือ6ตัวเดียวโคลูนะครับ6ตัวเดียวด้วย นะ มาดูหลักหน่วยบ้างมาดูหลักหน่วยบ้าง มาดูหลักหน่วยบ้างนะครับอันนี้ <coughs> ชุด3ตัวอาจารย์จับให้นี่ไง ในนี้มา3ตัว เอา 6,000 นี่ ใครไม่เคยถูกหวย3ตัวแคปไปเล่นดูนะครับนะซื้อ N3 นะครับนะนี่ เอาไปพันเลยนะครับแคปหน้าจอเอา 6,000 นะครับนะ 6,000 ออกมา3ตัวนี่อยู่ในนี้3ตัวท่านแคปไว้เลย ไปดูครับไม่ได้เยอะมากมายแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ชุด15ชุดนะครับนะ15ชุดเดี๋ยวจะฟันหลักหน่วยตัวเดียวโคโลที่ท่านรอคอย นะครับสัญญาก็คือสัญญาเนี่ย อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยจะไม่นี่ <laughs> อ้าวหลักหน่วยตัวเดียวหายไปไหนโคโลเลยนะเนี่ย ที่ทำไว้แล้วเนี่ย สงสัยเนี่ยหายแล้วอาจารย์ ตัวเดียวโคโลอยู่ไหนล่ะอาจารย์ <laughs> นี่ไงตัวเดียวโคโลเลย นะครับทวนให้ดูครับ2สูตรชนนะไม่ได้สูตรเดียวนะครับ2สูตรชนเหมือนกันอันนี้ครับ สูตรนี้ก็บอกไปแล้วนี่ สูตรแรกสูตรนี้สงวนลิขสิทธิ์นะครับสูตรนี้บอกไปแล้วนะครับสูตรนี้สูตรแรกนะครับนะบอกท่านจะไม่ชิกถ้าอยากดูสูตรก็ ดู ย้อนหลังได้ครับกดดูทั้งหมดท่านจะเห็นเลยนะครับนะนี่งวดนี้ทวนนะครับ2สูตรนี้ชนออกมาตัวนี้1ตัวเดียวออกมา2 1เดินยาวนะครับ20งวด21งวดแล้วนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ2สูตรชนนะ3 4 5ก็แจกสูตรไปแล้วนะครับสูตรนี้นะแต่สูตรนี้ยังนะครับสูตรนี้สงวนลิขสิทธิ์นะครับสงวนลิขสิทธิ์งวดนี้ชน3ตัวเดียวโคโลออก4ออก4 3 3ตัวเดียวตัวเดียวออก6 3 9ตัวเดียวโคโลอันนี้ตัวเดียวมาตัวเดียวเลยนะครับ2สูตรชนนะไม่ได้สูตรเดียวมาตัวเดียวเดียว2สูตรชนครับ2สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับชนกันนะ3ตัวเดียวโคโล9ตัวเดียว9ตัวเดียวโคโล0ตัวเดียวโคโลออก0 0อันนี้ออก7 9 9ตัวเดียวออก7 9งวดนี้ออก0 0 7ตัวเดียวออก7 7 4ตัวเดียวออก9 4 3ตัวเดียวออก6 3 7ตัวเดียวออก8 7 7ตัวเดียวออก2 7 8ตัวเดียวออก8 8และ9ตัวเดียวออก0 9 2ตัวเดียวออก5 2 2ตัวเดียวออก9 2 6ตัวเดียวโคโลก็ออก4 6 4ตัวเดียวโคโลออก2 4 4ตัวเดียวตัวโคโลออก2 4นะครับ ออก4ตัวเดียว เนี่ยนี่จะมาไหมนี่ งวดที่แล้ว6ตัวเดียวโคโลออก4 6 6ตัวเดียวได้ออก5 6 5ตัวเดียวออก6 5 2ตัวเดียวงวดนี้7งวดนี้อาจารย์เขียนจำก็เลยลบเบิ้ลเลยนะครับงวดนี้6 7 8 1 4 7 6 7 8 1 4 7ชน7ตัวเดียวโคโลจะมาไหมจ๊ะ หวยชุดเดียวจะมาไหม จะชอบก็เอา ไม่ชอบก็ผ่านอันนี้การคาดคะเนคาดเดาล่วงหน้าสูตรมันย้อนหลังมันแม่นทุกอาจารย์นั่นแหละนะครับนะแต่อนาคตไม่มีใครรู้หรอก วันที่1 ตุลาถึงจะไม่รู้ว่าสูตรไหนแม่นไม่แม่นมันอยู่ที่สูตรแล้วตอนนี้แต่คนให้นี่ก็พยายามอยากให้ถูก7ตัวเดียวโคโล จะมาไหมนะครับเท่ากับ6 7ตัวเดียวโคโลเลยนะท่านลองไปดูจะชอบก็ลองนี่ หลัก10ตัวเดียวโคโลเลยนะหลักหน่วยตัวเดียวโคโลเลยก็ผลสรุปแล้วก็คือชุดเดียวคือ6 7นะครับนะแล้วท่านลองไปดูนะครับลองไปดูนะ ก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยครับนะ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ตาม ช่องบุญมีนาทีทองตลอดดีมาขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับนะอ้าวสรุปให้แล้วหวยลาวนะครับไม่ได้ลงให้นะครับให้ติดตัวเด่นนะ4กับ8ฟัน8ให้นะครับ จับคู่ชุดกลัวจะสับสนนะครับให้แล้วทางไลน์ให้แล้วนะทางไลน์นะครับใครอยู่ในไลน์กลุ่มก็ได้ไปแล้วนะหวยลาวจับหวยแล้วทางไลน์กลุ่มเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ5868เอ้ย5869หวยแล้ววันนี้ฟัน8กับ4นะอ้าวสรุปให้แล้วนะครับนะชอบก็ลองดูนะสรุปแล้ว6กับ7เลยเอา6กับ7เด่นเลยอันนี้กันพลิกนี่กันพลิกล็อกนะครับถ้าเผื่อ6มันพลิกล็อกขึ้นมาเผื่อ6มันตายหลักอ่ะ มันเป็นก็เป็นอย่างนี้ครับนะเป็น1 6 3 6 8 6นะครับ แต่จับชุดเมื่อกี้คือ6 7โคโลเลย6 7โคโลมี6 7มีอะไร2 6 7 3 6 7 0 6 7และ นี่ที่อาจารย์ระแวงตัวหนึ่งคือ366นะครับ36มันมีอีกสูตรหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดู มันไม่มี7พ่อแม่พี่น้องไอ้สูตรที่ว่า9ชุดเข้าตลอดนี่9ชุดเข้าตลอดอ่ะ มันมีอีกชุดหนึ่งนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เราก็ระแวงไว้นะครับเราระวังไว้นะครับนะมันมีชุดหนึ่งนะที่ว่าเข้า9ชุดเข้าตลอดอ่ะ9ชุดอ่ะ ที่9ชุดเข้าตลอดที่อาจารย์ให้ไปนะครับ มันมีอีกชุดหนึ่งนะครับมีอีกชุดหนึ่ง หลักร้อยก็ให้ไปแล้ว0กับ3นะครับไปจับเอาเลยไปจับใส่เลยนะครับ0กับ3 0กับ3นะครับจับไปจับใส่ได้เลยนะครับนะที่ให้ไปแล้ว0กับ3หลักร้อยนะครับ0กับ3นะ นี่หลักร้อยที่ให้ไปนี่หลักร้อยนะครับ ได้0กับ3นี่หลักร้อยได้0กับ3จับ067กับ367ลองไปดูนะครับนะชอบก็ลองดูไม่ชอบก็ผ่านอันนี้คือคาดเดาคาดคะเนล่วงหน้า นะครับคาดคะเนล่วงหน้านะครับที่อาจารย์หายไปไหนครับ มันมีสูตรหนึ่งนะที่ให้ต้นๆนะครับท่านจะมาคลิกนะนี่มาสรุปสูตรนะ แคปหน้าจอเลยนะครับ มันมีอีกสูตรหนึ่งต้นๆอยู่นะครับ รู้หายไปไหนนะครับอาจารย์หายอยู่ มันมีต้นๆอยู่นะครับ มีต้นๆอยู่เลย นี่ต้นนี่นี่9ชุดนี่ตรงๆนะครับนี่ชุดนี้มันไม่เหมือนใครที่ว่าเข้าตลอดตัวนี้ก็เข้าตลอดนะครับนะ มีละนี่มันมีชุดนี้แหละไม่มี7มันเป็น7หลัก10สูตรนี้มันเป็นถ้า7มามันจะถ้า6มามันเป็น76 86 96นี่ไงที่อาจารย์วงไว้ให้นั่นแหละครับนั่นแหละ นะครับมันมีอีกแนวหนึ่งนะครับมีแนวหนึ่ง แต่ตัวเดียวขั้วโลกก็คือเป็น7นะ เป็น7นะครับนี่ลองดูพิจารณาดูนะครับนะ นั่นแหละครับ มันมีชุดหนึ่งนะครับ มันมีชุดหนึ่งแต่ชุดใหญ่มันมี6นะครับนะ ลองดูนะครับท่านจะพิจารณาชอบก็ลองดู ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ นะ <coughs> ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับนะ ฟันนวดใครอยากได้3ตัวนี่ก็จับไปเลยนี่เนี่ย3ตัวก็สรุปให้แล้วนะครับนะ เหลือนี่ชุดสรุปก็ชุดนี้แล้วไงสรุปให้แล้วเลยทั้งบนทั้งล่าง ล่างให้8กับ9เด่น9ตัวเดียวนะครับ0 9 2 9 5 9 7 9ฟัน9ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับถ้าใคร ไม่มั่นใจว่า9กลัวนี่ ก็ยิง10ตัวก็ได้แต่อาจารย์ปัก9ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับข้างบนหลักหน่วยเมื่อกี้ตัวเดียวตัวเดียวก็เป็น7นะครับนะเฉลยไปแล้ว7ตัวเดียวที่ท่านรอคอย7ตัวเดียวว่าจะมาไหมนะนี่ เข้ามาแล้ว ตัวเดียว20กว่างวดแล้วนะครับนะตัวเดียวมาตัวเดียววันนี้ได้7ตัวเดียวถ้าชอบก็ลองดูนะครับ นะนี่ถ้าชุดเดียวก็ ถ้า6หลัก10นะก็เป็นชุดนี้แหละ <coughs> นะครับนะเป็นชุดนี้ ที่ใจจริงอาจารย์ชอบชุดนี้นะท่านอย่าไปหยิบ นี่ชุดนี้ <coughs> ใจรักส่วนตัวนะเพราะว่า0กับ3ที่ไรบอกว่ามา3ทุกทีเลยนะคนตัวนี้แหละ สวยนะ367นะครับ367สวยนะครับ ว่าจะมาตามที่เราคาดคะเนคาดเดาล่วงหน้าได้ไหมนะครับแต่เข้ามาก็รวยยกช่องกับชุดนี้นะครับ367สวยมากนะครับ มันมี0กับ3หลักร้อยนะ นี่ก็มีชุดหนึ่งกัน นี่พวกกันไว้อันนี้ตัวรองนะครับอันนี้กันพลิกล็อก66เผื่อมัน มาหามแล้วก็มาเบิ้ลท้ายมันก็เป็นไปได้มันมีอีกสูตรหนึ่งอ่ะที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันมี6แต่ไม่มี7นี่ไง ว่านี่งวดก่อนเป็นอย่างนี้นี่งวดก่อนเนี่ยออก46ตรงๆเลยงวดใหม่มันเป็นตัวนี้ นี่ อ่ะมันมี <coughs> แต่ตัวนี้ไม่มี6 <coughs> มันมีเป็น7มัน6หลักหน่วยกลายเป็น76 86หรือมันชุดนี้ควรกลับนะท่านจะพิกบอกไว้ก่อนนะ7667ตัวนี้ควรกลับนะครับนะควรกลับไว้เพราะว่ามีอีกสูตรหนึ่ง นี่เจอแล้วครับสูตรนี้เดี๋ยวจะให้งวดหน้า สูตรนี้สูตรแข็งด้วยนะเดินยาวด้วย ท่านจะพลิกเดินยาวด้วยสูตรนี้ นี่เดินยาวด้วยนะ นี่1237 1237นี่ <coughs> มันเข้ากับชุดนี้ นะครับเข้ากับชุดนี้ นะครับนะเข้ากับอาจารย์หวงอาจารย์นิรนามนะครับ1237อันนั้น147เพราะอาจารย์นิรนาม147ว่าตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับมาตัวเดียว ครับ แค่นี้แหละครับสรุปให้แล้วนะครับนะสรุปให้แล้วนะครับนะ1 ตุลาคมโค้งสุดท้ายแล้วครับเด่นข้างบน6กับ7ฟัน6ตัวเดียวนะครับ1636แล้วก็86แล้วก็67เน้นให้คือ367เม็ดเดียวขอให้รวยยกช่องขอให้มันหมานเฮงๆขอ เทวดาฟ้าดินครูบาอาจารย์บันดลบันดาลให้ท่านจะยิกจงมีสุขสมดังปรารถนาคิดสิ่งใดขอให้เฮงๆรวยๆด้วยเถิดงวดนี้ นะครับนะขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ